เกี่ยวกับหัวหน้าชุดพยัคฆ์ไพรกรมป่าไม้ลงไปตรวจสอบกรณีที่มีคนไปแจ้งความบอกว่าแม่น้องชมพู่เนี่ยเข้าไปครอบครองพื้นที่ป่าสงวนโดยมีการไปซื้อต่อมาจากเจ้าของดั้งเดิมมันจะมีภาพตอนเจ้าหน้าที่ป่าไม้ภาพวิดีโอครับเปิดขึ้นมาสิครับที่ตัวชัดๆนะฮะที่ทางผู้สื่อข่าวของเราช่อง 8 ลงไปในพื้นที่ในวันที่เจ้าหน้าที่เขาไปตรวจเลยแล้วเขานั่งประชุมจำได้ใช่ไหมฮะเหตุการณ์นี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่า เนื้อที่ที่แม่น้องชมพู่เนี่ยคุณผู้ชมฮะครอบครองเนี่ยมีการอ้างว่า5ไร่คุณสาวิตรีวงศรีชาแล้วก็มีการไปปลูกหวายกล้วยน้ำว้ากับข้าวเหนียวเนี่ยนะฮะคือมุมนี้ต้องบอกก่อนคุณผู้ชมครับว่าพื้นที่ตรงนี้เขาเรียกว่าพื้นที่จัดสรรที่ทำกินให้กับชาวบ้านแต่มันจะต้องเป็นเฉพาะลูกหลานพูดง่ายๆก็คือทายาทแต่บังเอิญว่าเจ้าของที่เนี่ยบอกว่าตัวเองแก่ทำไม่ไหวให้แม่น้องชมพู่เข้ามาศาลต่อปรากฏว่าทางป่าไม้เขาบอกไม่ได้มันผิดเปิดภาพวันนี้แม่น้องชมพู่เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะครับโดยคุณแม่สาวิตรีพร้อมกับทนายสมเกียรติเดินทางไปที่สภ.กกตูมจังหวัดมุกดาหารทันทีที่คุณแม่ไปถึงเห็นบอกวันนี้ไม่ได้คุยอะไรเลยตำรวจเรียกเข้าไปสอบแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาใช้เวลา1 ชั่วโมงหลังจากนั้นแม่น้องชมพู่เดินทางกลับโดยไม่ได้มีการพูดคุยกับสื่อส่วนทางทนายว่ายังไงไอ้
ทนายบอกว่าวันนี้ก็คือเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาเท่านั้นเองถ้าจำกันได้ทนายสมเกียรติเคยเป็นทนายให้กับลุงพลนะฮะแล้วก็เรื่องคดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการตัดไม้ปรากฏรอบนี้เราเลยสอบถามว่าคดีของแม่น้องชมพู่คล้ายๆกับคดีลุงพลครั้งนั้นหรือเปล่าวันนี้บอกว่าไม่เหมือนนะของลุงพลมันมีการเรื่องของการตัดไม้แต่ตรงเนี้ยมันเข้าไปลักษณะก็คือไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่โดยการเข้าไปปลูกพวกผลผลิตทางการเกษตรต่างๆฮะ
เพราะฉะนั้นคือมันไม่ใช่เข้าไปตัดไม้ถูกไหมฮะเห็นบอกว่าเข้าข่ายก็คือเข้าไปทำประโยชน์โดยไม่ได้รับอนุญาตในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ
นะครับ ปรากฏว่าวันนี้ก็โอเคแล้วก็รับทราบข้อหาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมีการยื่นพยานหลักฐานสอบปากคำพยาน ในการต่อสู้คดีหรือการ มอบทุกอย่างให้ตำรวจไปใช้ดุลพินิจในการที่จะสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้อง นะครับ วันนี้ก็ปรากฏว่าก็จะได้รับ ทราบข้อกล่าวหาก็คือมีการครอบครองทำประโยชน์หรืออาศัย ในที่ดินในเขตป่าสงวนแห่งชาติโดยไม่ได้รับ
คุณผู้ชมครับนี่แหละฮะเพราะฉะนั้น อันนี้เป็นตัวอย่างอันหนึ่งนะเคยเป็นทนายความลุงพล อันไหนเปิดภาพพี่ทนายหน่อยพี่วรยุทธ์จริงๆแก
พี่สมเกียรติพี่สมเกียรติ
พี่สมเกียรติโจสมเกียรติผมไปทำหวย30 ล้าน <laughs> พี่สมเกียรติจริงๆแกก็น่ารักนะเป็นทนายความของใครนะในอดีต
ครับ ลุงพลนะ
แต่แกไม่ได้ทำต่อใช่ป่ะ
มาก็คือแกทำเรื่องคดีแค่เรื่องของป่าไม้อย่างเดียวตอน
ต่อป่ะ อ๋อของลุงพล
ที่สร้างพญานาคตอนนั้น
แล้วคุณผู้ชมดูจากทำให้ลุงพลคนละขั้วกับแม่สาวิตรีวันนี้ทนายมาอยู่ฝั่ง
แม่
แม่น้องชมพู่เห็นไหมฮะ